ในที่มาที่นี่คือทหารเขาที่กลับมาเกิดใหม่แต่พี่ไม่รู้คือใคร
เฮ้ย
เพราะพี่ไม่อยากลึกไปถึงขนาดนั้น
เพราะทุกที่มีเรื่องเล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าได้ทุกที่ ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ
จากข่าวการเสียชีวิตของมือกีต้าร์วงเพลย์กราวด์ ได้มีกระแสหนึ่งที่พูดถึงรายการที่เจ้าตัวไปออกช่วงต้นปี มีการทักว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน 90 วัน เล่าได้ทุกที่ตอนพิเศษในคลิปนี้ เราจะพูดถึงประวัติของวงเพลย์กราวด์และบางช่วงบางตอนของรายการที่มีการทักเรื่องการเสียชีวิตของคุณตุ้ยมือกีต้าร์ Playground วงดนตรีแนว Alternative Rock และ Britpop จากจังหวัดชลบุรี สังกัดค่ายมีเรคคอร์ด ในเครือ Music Move มีเพลงที่มีชื่อเสียงอย่างเพลงมุม Soulmate
ที่ใต้บนโลกนี้ที่มันช่างกว้างใหญ่และฉันยังคงต้องรออีกนาน
ปล่อยวาง
จบแล้วรักที่เธอเหนื่อยล้ามามากพอ
และอีกมากมาย วงเพลย์กราวด์มีสมาชิกทั้งหมด 4 คน นำโดย ติ๊ก ร้องนำ ตุล มือกีต้าร์ ตุ้ย มือกีต้าร์ เก้ง มือเบส วงเพลย์กราวด์เป็นวงที่เข้าประกวดจากงาน Like a Day ของนิตยสาร A Day และได้ปล่อยเพลงออกมาเป็นอัลบั้ม EP เท่านั้น จนได้มีการต่อยอดไปสู่อัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกในปี 2547 ที่ทำให้เริ่มเป็นที่จับตามอง มีเพลงดังอย่างเช่น Soulmate ปล่อยวาง หลังจากปล่อยอัลบั้มเต็มออกมาแล้วนั้น Playground ยังปล่อยเพลงอย่างมุมและกล่อง ช่วงก่อนสิ้นปี 2547 และหลังจากนั้น Playground ได้มาอยู่ในค่าย gmmgrammy โดยเพลงแรกที่ถูกปล่อยออกมาให้ฟังคือ เพลงเจ้าชู้
เพราะฉันเจ้าชู้เลยหัวใจต่างหรือว่าฉันเป็นเนื้อคู่เธอ
จนช่วงปลายปี 2555 ซึ่งเป็นปีที่ Playground มีอายุครบ 10 ปีพอดี ได้ฉลองด้วยการปล่อยซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อเดียวกับการครบรอบ คือเพลง Anniversary ออกมาสู่ตลาด
เมื่อความสุขของฉันกลายเป็นความสุขของเธอ ความสุขของเธอกลายเป็นความสุขของฉัน
โดยได้ย้ายมาสังกัดค่ายเพลงย่อยในเครือแกรมมี่อย่างสนามหลวงมิวสิก และในปีถัดมาได้ออกซิงเกิลเพลง คนแปลกหน้าคนนี้ ที่ทำให้ชื่อของเขากลับมาเป็นที่สนใจมากอีกครั้ง
ขอให้เธอไว้ใจในคนแปลกหน้าคนนี้
แต่หลังจากนั้นวงก็หายหน้าหายตาไปจากการออกซิงเกิลถึง 3 ปี ก่อนที่จะย้ายเข้ามาค่ายใหม่อย่างมีเรคคอร์ด โดยมีซิงเกิลเพลงแรกเป็นเพลงจังหวะสนุกสนานอย่างเนย
มีแค่เธอก็มากมายมากพอฉันนั้นจะไม่ขออะไรอะไรอีกต่อไปเพราะ
และตามมาด้วยเพลงจังหวะช้าๆ ที่ทำให้ชื่อของวงกลับเป็นที่ปรากฏอยู่บนชาร์ตเพลงอีกครั้ง อย่างเพลง คนที่ไม่มีความหมาย
หัวใจฉันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่
ถัดมาจากนั้นวงได้ออกซิงเกิลเพลงใหม่ ชื่อเพลง สารภาพ
สารภาพจริงๆว่ายังคิดถึงทุกช่วงเวลาเหล่านั้นมันดีจริงๆ
มีข้อสังเกตในซิงเกิลเพลงที่ 3 ที่ปรากฏสมาชิกวงเพียง 3 คน จากที่โดยปกติแล้วจะมีสมาชิกที่ออกสื่ออยู่ถึง 4 คน สมาชิกที่หายไปในซิงเกิลที่ 3 นี้คือ มือเบสอย่างเก้ง ปรัชญาคำเมือง ที่ได้โพสต์สเตตัสหลังจากเพลงที่ออนแอร์ว่า เจ้าตัวตัดสินใจพักการทำงานในวงไปชั่วคราวก่อน เพราะมีสิ่งที่ต้องทำ และแล้วก็มาถึงวันที่ 23 มิถุนายน 2564 ได้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ตุ้ย มือกีตาร์ของวง เกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถกระป้อพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคัน ทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ โดยภาพวงจรปิดนั้นเกิดจากรถกระป้อได้เบรกกระชั้นชิดเพื่อรับส่งผู้โดยสารข้างทาง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น ทางเพื่อนๆในวงการและแฟนเพลงได้เศร้าโศกเสียใจอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนเมื่อมีผู้แสดงความคิดเห็นบางท่านได้พูดถึงรายการที่คุณตุ้ยไปออก นั่นก็คือ รายการ TheGhostSecret EP 29 ตอนอาถรรพ์พระจันทร์สีเลือด ได้มีทหารที่ปกปักรักษาอยู่ 4 ตน แต่มีคนหนึ่งเป็นทหารที่มาเกิดใหม่ นั่นก็คือคุณตุ้ยนั่นเอง โดยเขาต้องมาปลดปล่อยเพื่อนทหารในอดีตชาติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปฟังบางช่วงบางตอนของรายการ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เขาบอกมาปลดปล่อยเขาทีแล้วเขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งทุกอย่างหมายความว่าให้สำเร็จ ให้สร้าง
คุณ อยากได้อะไรเขาให้คุณหมดในที่มาที่นี่คือทหารเขาที่กลับมาเกิดใหม่แต่พี่ไม่รู้คือใคร
เฮ้ย
เพราะพี่ไม่อยากลึกไปถึงขนาดนั้นพูดน่ะเขาบอกคือหนึ่งในนั้นที่หนีเขามาเกิดน่ะ มันต้องมาอยู่ที่นี่ เพื่อมาปลดปล่อยพวกเขา
อย่างที่พี่กระปุกบอกเขามีอาคมเขามีวิชาเขาเป็นมเหสัก แบบ
ถูกต้อง
เป็นพันปีนะ
ทราบ
พี่มีดาบอยู่ดาบหนึ่งอะ
ข้อความที่พี่กระปุกบอกไหม
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รับทราบนี้
ยังไม่รู้ครับ <laughs> อยู่ดีก็ได้มาเนี่ย
ว่าใครคือทหารที่มาเกิด
ยังครับแต่เห็นนะทหาร4คนที่พี่กระปุกบอกพอเรารู้แล้วเรามองนี้เราเห็นแล้ว
ครับ
อโหสิกรรม หนีทัพ หนีพวกพ้อง ไปบอกกับอีกทัพหนึ่ง เพื่อให้มาช่วย มาไม่ทัน ตาย โดนสะกด เฝ้าพิทักษ์รักษาคนที่มา
กับเรา รู้แล้วใช่ไหมครับ ใครครับ
คนผมยาวอะครับ
อ้าว
ยาว
ตุ้ย
คือนี่แหละครับ
นะคะพี่รู้ตั้งแต่แรกเลย
พี่กระปุกรู้ตั้งแต่แรกแล้วคือ
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
อยู่ๆก็ทักผมมาว่าอยากจะมารายการตุ้ยนั่งครับ
น้องเป็นใคร
พี่ตุ้ยเป็น ศิลปินครับเป็นมือกีต้าร์วงเพลย์กราวด์ตุ้ยนะฮะมากับทัฟฟี่
ครับ
จะมาตามมาดูถ่ายรายการเนี่ยเขาจะทักเข้ามาเองครับคนที่มาได้
มันแปลกอ่ะ
มีประเด็นหมดทุกคนเลย ผมก็ไม่รู้จะเป็นประเด็นของตุ้ยนะวันนี้
งงอ่ะ
ผมยังงงอยู่เลยเนี่ยผมมาทำอะไรเนี่ย <laughs> ครับ
อาจารย์สื่อได้ว่าตุ้ยเป็น
มีทหารมีอยู่4คน
ครับ
ทหารมีอยู่5คนต้อง
สี่ยังอยู่ตอนนี้
4ยังอยู่ 4
อ๋อสียังอยู่
ครับ
ยังอยู่
ที่พี่กระปุกบอกว่า มีคนหนึ่งที่หนีมาเกิดแล้วมากับกลุ่มเราตอนแรกอาจารย์ยังไม่ได้สื่อนะฮะพออาจารย์ได้สื่อปุ๊บอาจารย์เลยชี้เป็นว่าเป็นคุณตุ้ย
ตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับว่า มีคนมาพิทักษ์อะไรไว้ตรงเนี้ยแถวเนี้ยแหละอีกกลุ่มนึงเนี่ยจะต้องหนีออกจากที่ตรงเนี้ยไปอ่ะเพื่อที่จะไปส่งข่าวมาช่วยกับที่เนี้ยหนีออกจากการโดนปิดกั้นวงล้อมไว้เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะพวกทั้ง4คนเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยหมดแล้วแต่ชีวิตของเขาอ่ะมันเหมือนกับโดนอะไรอย่างหนึ่ง
ตายแล้ว
ที่สาปเอาไว้คือ เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันไปไม่ถึงฝั่ง
อยากมาเขาเรียกสังเกตการณ์มากกว่าครับ ตอนนั้นงงมากเลยครับตอนนั้นกำลังมองท้องฟ้าอยู่ฮะพี่ตุ้ยมานี่หน่อยอะไรเงี้ยผมก็ฮะอะไรเหรอ ได้ยินว่าแบบว่า เหมือน ชาติก่อนเนี่ยฮะ ของผมเป็นทหาร1 ใน 5คนที่อยู่ที่นี่ครับ
อายุ ก็จะเป็นไปตามอายุไขไม่ถึง50มันมีอยู่อย่างหนึ่ง ตรงบริเวณเนี้ย ที่เขายังอยู่เนี่ยคือให้ปลดปล่อยเนี่ยมีการ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรมก่อนต่อชีวิตเมื่อกี้นี้เขาบอกขออะไรก็ได้ที่พี่ทอฟฟี่บอก
ครับ
ขอต่อชีวิตเถอะขออโหสิเถอะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญกว่า
ตุ้ยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
41ครับ
41
แต่เขาเนี่ยพี่ส้ม มีเหตุที่เสี่ยงตายเนี่ยรอดมาหลายรอบ ในชีวิตของเขาอะ
ก็มีครั้งใหญ่ๆก็น่าจะเป็นรถตู้วงโดน รถชนครับ
เขาถึงวาระที่กรรมมันปรากฏคือดวงชะตาไม่ได้ว่าตายโดยธรรมชาติแต่จะเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ แนะนำอย่างหนึ่งก็คือวันนี้เดี๋ยวทำพิธี อุทิศบุญกุศลขอขมากรรม
คนนี้เขาเป็นคนเชียงรายใช่ไหม เขาต้องไปไหว้พ่อขุนที่นู่น แล้วก็ให้เขาเอาเนี่ยห้อยคอเขาพี่ให้ชีวิตเขาแล้วกันคือขอชีวิตพี่ให้ถ่ายชีวิตให้เขาแล้วกันได้จากที่นี่อะไรพี่เดี๋ยวพี่ทำอันใหญ่ให้เขา
สาธุครับ
อันใหญ่ให้เขาอันเล็กมาให้พี่อันเล็กมาให้เราเดี๋ยวเราทำพระให้
พระปางห้าม
ติดตัวไว้เลยห้อยคอเลย
เพราะว่าให้เขากลับไปบ้านเก่าเขาขอขมากรรมที่นั่นจ้ะ แล้วก็เอานี้ติดตัวให้ไว้เพราะว่าเขาจะมีอายุอยู่ประมาณอีก90วัน แล้วเขาจะหลุดพ้นตรงนี้ แล้วให้เขากลับมาที่นี่เมื่อมาพระเสร็จ
ใครบอกพี่ว่าน้องเขาอยู่ที่เชียงราย
ถามแฟนเขาเพราะว่าพี่เห็นภาพเขา
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ
เธออย่าเถียงพี่ถือว่าพี่เห็นภาพเธอมากับผู้ชายแก่ๆ
พ่อเป็นคนเชียงราย
เห็นไหมพี่เห็นตั้งแต่แรกเลยที่เขา เดินนู่นเดินนี่แล้วไปอยู่ตรงนู้นนะผู้ชายคนนี้มันต้องมีอะไรอยู่กับที่นี่แน่เลยเพราะมีคนสี่คนเดินตามเขาตลอดและโอเล่บอกพี่สี่คนสี่คนพี่ก็เลยเงียบกิ๊บ
มาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เชื่อไหม เอาจริงดิ
เชื่อมากกว่าไม่เชื่อครับ
สุดท้ายนี้ทางช่องเล่าได้ทุกที่ขอแสดงความเสียใจแก่การจากไปของคุณตุ้ย วัชระชัยพันธุ์
ความรู้สึกแรกเลยคือ มันไม่น่าเชื่อแล้วก็ เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิด ขึ้นเลย
ไม่พลาดเรื่องเล่าน่ารู้ทุกที่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยากให้เราเล่าเรื่องที่ไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ